สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีดอกไม้มงคลที่กำลังฮิตมาแรงในช่วงนี้มาฝากกันนะคะ นอกจากความเป็นมงคลแล้วยังมีความหมายดีอีกด้วยค่ะ จะมีต้นอะไรกันบ้างนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง ต้นกวักมรกตเป็นอีกหนึ่งต้นที่กำลังมาแรงในช่วงนี้เลยทีเดียวค่ะ นอกจากจะมีความสวยงามแล้วยังช่วยฟอกอากาศภายในบ้านได้อีกด้วยนะคะ อีกทั้งด้านมงคลก็ไม่แพ้ต้นไม้อื่นเลยทีเดียว เชื่อกันว่าหากบ้านใดปลูกต้นกวักมรกตไว้ จะช่วยกวักเงินกวักทองเข้าบ้าน และหากใครปลูกต้นกวักมรกตออกใบได้สิบเก้าใบ ให้นำผ้าเจ็ดสีมาผูกเพื่อขอโชคขอลาภได้อีกด้วยนะคะ สอง ต้นถุงเงินถุงทอง ชื่อก็งามนามก็พอแล้ว ต้นถุงเงินถุงทองที่ว่านี้ ยังเป็นต้นไม้มงคลที่ควรหามาปลูกติดบ้านไว้เช่นกันค่ะ เพราะจัดเป็นไม้เมตตามหานิยม เหมาะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีอีกด้วยค่ะ นอกจากจะมีดีทางด้านเมตตามหานิยมแล้วนั้น ยังช่วยขับไล่คุณไสยออกไป แล้วดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ามาแทน ดังชื่อถุงเงินถุงทองนั่นเองนะคะ สาม ต้นอัญมณีแดง เป็นไม้ใบสวยของสายพันธุ์อโกนิมา อันนี้บอกเลยนะคะว่าน่าหามาปลูกเช่นกันค่ะ เพราะมีความเชื่อกันว่า อัญมณีแดงมีความหมายเป็นมงคล หมายถึงความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความสดใส ความรุ่งโรจน์อีกด้วยค่ะ รู้อย่างนี้แล้วควรหามาปลูกไว้เลยนะคะ สี่ ต้นแก้วสารพัดนึก เป็นต้นว่านที่สวยงามและมากประโยชน์เลยทีเดียวนะคะ จะปลูกด้านเป็นมงคลก็ดี เชื่อกันว่าหากปลูกต้นแก้วสารพัดนึกเอาไว้ จะช่วยเสริมสิริมงคล ป้องกันสิ่งชั่วร้ายให้กับผู้อยู่อาศัยได้อีกด้วย นอกจากด้านมงคลแล้วสรรพคุณด้านทางยาก็มีดีเช่นกันนะคะ เพราะหัวของต้นแก้วสารพัดนึกยังนำมาประคบตามบริเวณที่เราฟกช้ำดำเขียวได้อีกด้วยค่ะ ห้า ต้นบัลลังก์เงิน ฟังแต่ชื่อก็น่าปลูกกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ นอกจากชื่อเพราะแล้วความหมายก็ดีอีกด้วยนะคะ มีความเชื่อกันว่าเงินทองจะไหลมาเทมาเหมือนดั่งบัลลังก์เงิน จะเสริมความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ให้แก่ผู้ปลูก ดั่งนั่งบัลลังก์นั่นเองค่ะ เหมาะที่จะปลูกไว้ทางทิศตะวันออกของบ้านนะคะ นอกจากจะสวยงามแล้วยังเป็นมงคลแก่ผู้ปลูกแบบนี้ ต้องไม่รอช้านะคะ รีบหามาปลูกติดบ้านไว้เลยค่ะ จบคลิปนี้แล้วคงต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ